สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Rolex ในรุ่น Oyster Perpetual Date ในรหัส Ref 1500 นะครับ เป็นนาฬิกาปี 1977 นะครับ ที่มีข้างรูนะฮะและเรือนนี้จะมีรายการเซอร์วิสดังต่อไปนี้นะครับ 1 คือเปลี่ยนกระจกเซลลูลอยด์นะครับที่มีเลนส์ไซคลอปนะครับที่อยู่หน้าณตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ แล้วก็เชื่อมบานพับด้านในนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ไม่ค่อยมีที่ไหนรับทำนะครับ แต่ Modify Watch Company Limited สามารถทำให้ท่านได้นะครับ และกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ ในจุดที่เป็นบานพับนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนบานพับนะครับ แต่ทางเราถ้าเกิดว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ เราก็จะสร้างการเชื่อมขึ้นมาใหม่นะครับ ให้กลับมาใกล้เคียงกับของเดิมเพื่อสามารถใช้อันเดิมได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นบานพับแท้อันเดิมของเราที่มีอาการแตกไปนะฮะเชื่อมกลับมาให้กลับมาใช้งานใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เก็บความรู้แล้วก็สาระดีๆนะครับเกี่ยวกับหน่วยการ service รวมถึงงาน service ที่ท้าทายความสามารถของช่างนะครับที่ Modify Watch Company Limited ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ